ส่องเห็ดไต่เห็ดพี่น้องเอ้ย ป้าดอกนี่พี่น้อง เพีย กันบ่มาส่องมาไต่บ่ทันเพิ่นได้พี่น้อง โอ้โธ่ ดอกนี่คือคักแต่ว่า อืม ใจเย็นใจเย็น สิบ่ได้อัน สิบ่ได้ยาว โอ้ เพีย อืม โอ้พี่น้องเลยพุ่นอ่ะ ป้าดอกนี่ไหม แกงอิ่มเลยพี่น้องดอกเดียวก็ว่ามันคักยุ่นแล้ว มา ดอกไม้ดอกไม้ โอ้ยทางพี่ก็มีพี่น้องเลย อืมตัวนี้ดอกบ่ใหญ่ปานใด บ่ใหญ่ก็บ่เป็นหยัง อืม อืม ดึงบ่ขึ้น น่า ใจเย็นจังไดอัน น้าวพี่น้องเลย หาเบิ่งเบิ่ง หามีเฮ็ดอีหยังนอน โอ้เฮ็ดอีหยังเนาะ โอ้มีแต่เฮ็ดอันนั้น โอ้นี่ เอ้ยดอกหนึ่ง ดอกนี้กำลัง โผล่ขึ้นมา โอ้ กำลังโผล่อีหลีตัวนี้ อืม มันซ้ำนี่ล่ะไม่เอาเลิกหลาย โอ้คือห้อยแตก คือเป็นแตกแตก ทำไมขึ้น อืม กองไว้หันก่อน หมดแล้วบ่ หมดแล้วบ่ เบิ่งพี่เบิ่ง